โอ พี ดี ค่ะ มีคนเจ้าหน้าที่สิบสามคนที่ลงมาแล้วก็ผู้ป่วยสามคนแล้วก็ พี ซี ยู เอ่อเครื่องอุลตราซาวด์ที่ลงมาได้แล้วก็เครื่องคอมทั้งหมดสามเครื่องแล้วก็ เครื่องตรวจหูหนึ่งแล้วก็เครื่อง smart โอ พี ดี
ถูกแล้วครับถูกแล้วครับ
สุขภาพจิตค่ะเจ้าหน้าที่สองคนมาครบสองคนค่ะอุปกรณ์ ซี พี ยู สองเครื่องค่ะ
ซี พี ยู ขอบคุณมากครับ
โอเคเล่นเลยนะ
ต่อต่อครับ
ห้องยาไปชอนะเจ้าหน้าที่ทั้งหมดสิบคนแบ่งเป็นมาที่ข้างหน้านี่แปดคนครบนะแล้วก็แบ่งไปอยู่ที่ ที่จุดรวมพลที่สองคนนะเพราะว่าอยู่ไปที่คลังยานะ
ไม่ของคลังยาเราไม่ต้องรายงานรายงานเฉพาะตรงนี้อย่างเดียวไม่ต้องที่สอง
เขารายงานเอง
เดี๋ยวที่นู้นเขารายงานเองเดี๋ยวทางนั้นพอที่นู้นรายงานอีกเอารายงานตรงนี้สิบตรงนู้นรายงานอีกสองเป็นสิบสองแสดงว่าคนเกิน เรารายงานแค่แปดของเราพอ
อุปกรณ์
ที่
อุปกรณ์
อุปกรณ์พายายาหนีไฟมา
ยาหนีไฟ
ใช่
โอเคครับต่อต่อครับต่อครับ
คนไข้หน่วยงาน อี อาร์ มีคนไข้ทั้งหมดสามรายคนไข้ emergency หนึ่งรายและคนไข้ปกติที่เป็น urgency แล้วก็คนไข้สีเขียวอีกสองรายคนไข้ทั้งหมดทั้งสามรายถูกเคลื่อนย้ายอย่างปลอดภัยมีพยาบาลทั้งหมดห้าคนในหน่วยงานแล้วก็เวชกิจหนึ่งคนทุกคนย้ายออกมาปลอดภัยแล้วก็มีเครื่องมืออุปกรณ์ช่วยฉุกเฉินทั้งเครื่องมือที่มาพร้อมคนไข้พวก emergency box Automatic ซี พี อาร์ เครื่อง defib แล้วก็ เอ็น ไอ บี พี ทุกอย่างครบค่ะไม่มีคนตกค้างค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับงานเวชปฏิบัติครอบครัวก็คือมีเจ้าหน้าที่ทั้งหมด สิบเอ็ด คน แล้วก็ที่นี่ย้ายออกมาข้างนอกแล้วก็มีสามคนก็ออกมาข้างนอกแล้วก็มีผู้ป่วยฉีดวัคซีนสองรายแล้วก็
ครับขอบคุณมากครับต่อต่อครับ
บริหารการเงินมาแล้วสี่ติดตั้ง เอ็น ซี ค่ะคนยกคนใช่ค่ะเครื่องมืออัลตราซาวด์กับอัลตราซาวด์กับ เอ็น เอส ที ค่ะ
เอ็น ซี เอ็น ซี ครับขอบคุณมากครับ
เอ็น ซี
องค์กรแพทย์หกคนตอนนี้ติดอยู่ข้างในอีกคนนึงค่ะ มาแล้วห้าขาดอีกคนนึง
มาห้าขาด
ขาดอีกค่ะ
ปลอดภัยใช่ไหมครับ
ตอนนี้โทรถามแล้วบอกว่าปลอดภัยนะคะอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยกำลังออกมาค่ะ
ขอบคุณมากครับ
มีไหมครับครบยังครับรายงานรายงานครบหมดแล้วเนาะ โอเคสรุปมีคนติดค้างเลยไหมครับ
ไม่มีคนติดค้างแค่คนอยู่ข้างใน
ไม่ก็คือปฏิบัติงานจริงๆอยู่ใช่ไหมตอนนี้ที่รายงานแพทย์ ในคุณหมอเมื่อกี้ครับ
คุณหมอ
เออคุณหมออยู่ข้างหน้าเลยครับคนรายงาน เดี๋ยวผมถามก่อน ก็คือกำลังติดงานอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ก็คือ หาหมอไม่เจออ่ะโอเคถ้าหาหมอไม่เจอแบบนี้ก็คือต้องส่งทีมค้นหาเข้าไปค้นหา เนาะเออแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันนี้เราซ้อมครั้งแรกก็คือถือว่าคนมาครบก่อนเดี๋ยวรอบหน้าค่อยคนหายเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะตอนนี้คือผมจะไล่เช็คแต่ละ ห้องก่อนเนาะอ่าห้องนี้คือ ห้องนี้ห้องอะไรครับ ห้องแลบห้องแลบเตรียม เครื่องแบบนี้เดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็นเครื่องแบบนี้ต้องเอามาเอามาด้วยไหม เออมันจำเป็นต้องเอามาไหมผมถามก่อน จริงๆพวกเครื่องปั่นเลือดพวกเครื่อง เอ็ม บี แบบนี้มันเป็นเครื่องใหญ่ถูกไหมครับ ถือได้ยกมาได้อ๋อแล้วก็ถ้าเราเอามาเราจะเอามาปฏิบัติงานได้ไหม ไม่ได้ ถูกไหมพวกแบบนี้เราไม่จำเป็นเอาที่จำเป็นที่ต้องใช้เพราะเรื่องแลบนี่ถ้าไม่ได้ตอนนี้โอเคเนาะถ้าไม่ได้ตอนนี้คือเราสามารถเจาะเลือดใหม่
แพงแพง
แล้วก็ มันแพงแต่ถ้าเราเคลื่อนย้ายได้โอเคเคลื่อนย้ายได้แต่คือเราไม่สามารถเอามาปฏิบัติงานหน้างานได้ นะโอเคถือว่าเตรียมความพร้อมได้ดีเยี่ยมเพราะไม่ใช่อะไรพอเมื่อกี้ผมเดินนะแต่ละห้องเตรียมเอกสารทั้งหมดเลยครับ <laughs> กอดกอดเตรียมรอสัญญาณจะวิ่งอย่างเดียว เนาะอ่าโอเคเราไปห้อง
ดีดี
โอ พี ดี อ่าเครื่องอัลตราซาวด์พวกนี้โอเค
สองล้านค่ะ
ซี พี ยู เออเนาะอันนี้เออเข้ามาได้โอเคได้มือโอเคเยี่ยมครับอ่ะต่อไปครับ เอ็กซเรย์ อ่าแผ่นชาร์จอย่างเดียว อ่ากับ อ่าแผ่น นะโอเคอันนี้คือเรื่องการเอ็กซเรย์ต่อไปครับต่อไปครับ เวชระเบียน อ่าอะไรบ้างครับ เวชระเบียนครับคอมครับคอมไอ้คอมครับ